สวัสดีครับ สุนัขเฝ้าบ้านเป็นเพื่อนคู่ใจที่ซื่อสัตย์และมีประโยชน์ต่อเจ้าของไม่เพียงแต่ด้านความปลอดภัย แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของบ้านนั้นรู้สึกปลอดภัยตลอดเวลาครับ สายพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับการเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน มันจะต้องมีสัญชาตญาณการปกป้องที่ดี มีความเชื่อฟัง และได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสม แล้ววันนี้เราจะไปพบกับ 7 สุนัขเฝ้าบ้านได้ดีที่สุดครับ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. เยอรมันเชพเพิร์ด เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขเฝ้าบ้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก โดยความฉลาด ความแข็งแรง และสัญชาตญาณในการปกป้องตัวที่สูง สายพันธุ์นี้ยังง่ายต่อการฝึกฝน ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมครับสำหรับการป้องกันบ้านหรือว่าสถานที่ต่างๆ 2. ร็อตไวเลอร์ ร็อตไวเลอร์เป็นสุนัขที่มีความอดทนและก็ความกล้าหาญมาก เป็นสุนัขที่ภักดีและค่อนข้างระแวดระวังเมื่อพบเจอคนแปลกหน้า สัญชาตญาณในการปกป้องตัวของพวกเขานั้นทำให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดี และยังเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของบ้านด้วย 3. โดเบอร์แมน พินเชอร์ โดเบอร์แมน พินเชอร์นั้นเป็นสุนัขที่มีความเร็ว ปราดเปรียว แล้วก็ทรงพลัง ความเป็นมิตรและความจงรักภักดีของโดเบอร์แมนกับครอบครัว เป็นจุดเด่นของสายพันธุ์นี้เลยครับ ในขณะเดียวกันก็มีสัญชาตญาณในการปกป้องที่ดีเยี่ยม ทำให้เป็นหนึ่งในสุนัขเฝ้าบ้านที่ดีที่สุด 4. บูลมาสทิฟฟ์ บูลมาสทิฟฟ์เป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่ แข็งแรง และก็กล้าหาญ พวกมันนั้นเป็นที่รู้จักในเรื่องของการปกป้องเจ้าของ และก็ครอบครัวจากผู้บุกรุก พวกเขามีสัญชาตญาณในการปกป้องที่ดีเยี่ยม แต่ก็มีนิสัยใจเย็น และก็เป็นมิตรกับคนในครอบครัว 5. เคน คอร์โซ่ เคน คอร์โซ่เป็นสายพันธุ์ที่มีความสง่างามและก็น่าเกรงขาม โดยประวัติการเป็นสุนัขผู้พิทักษ์ในยุคโรมัน เคน คอร์โซ่มีความกล้าหาญและก็พร้อมที่จะปกป้องบ้านหรือว่าทรัพย์สินของเจ้าของครับ พวกเขามีลักษณะที่มั่นคง และเต็มไปด้วยพลัง ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน 6. บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์เป็นสุนัขที่เต็มไปด้วยพลัง และก็มีกล้ามเนื้อแข็งแรง พวกเขาเป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตร และก็สามารถฝึกฝนให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านได้เป็นอย่างดี พวกเขามีความฉลาด สังเกตการเก่ง และมีสัญชาตญาณในการปกป้องที่ดี ทำให้เขานั้นเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่เหมาะสมครับ 7. อาคิตะอินุ อาคิตะเป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีความมั่นใจและก็ซื่อสัตย์มาก พวกเขาเป็นสุนัขที่ภักดีต่อครอบครัว และมีสัญชาตญาณในการปกป้องตัวที่ดี ความสามารถในการระแวดระวัง และป้องกันของอาคิตะนั้น ทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขเฝ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมครับ สุนัขเฝ้าบ้านที่ดีต้องมีสัญชาตญาณในการป้องกันที่แข็งแกร่ง ฝึกง่ายและก็เชื่อฟังคำสั่ง เจ้าของนั้นควรดูแลและก็ฝึกฝนให้พวกเขานั้น มีทักษะในการเฝ้าระวังที่ดี รวมถึงสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสุนัข เพื่อให้พวกเขานั้นเป็นผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์และก็มีประสิทธิภาพครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ